รีวิวความน่ารักของเสือน้อยลีโอบนเวทีวัดแม่ระกากันหน่อยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อคืนนี้นะคะก็น่ารักมากๆนะคะ มีทั้งรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเมื่อลูกชายคนเล็กนะคะ ขึ้นเวทีแม่ๆก็มีความสุขกันมากๆนะคะ แค่เพลงแรกพวงมาลัยก็มาแล้วค่ะ ปังมากๆค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ชาวจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เดินทางมาให้กำลังใจลูกชายคนเล็กกันเยอะมากๆ เมื่อคืนน้องก็ทำหน้าที่เต็มที่นะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นพูดคุยกับแม่ๆถ่ายรูปเนาะครบทุกอย่างนะคะ ก็สร้างความสุขและก็สร้างรอยยิ้มให้กับแม่ๆเลยค่ะ ต่อกันด้วยโพสต์ขอบคุณจาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ พิษณุโลกจ๋าขอบคุณมาลัยออนไลน์ มาลัยหน้าเวที ขอบคุณแม่ๆที่ตามไปให้กำลังใจ ขอบคุณชาวพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง ที่มาเป็นกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม แฮชแท็กพิษณุโลกปังปังครับแฮชแท็กร้องจบลงจากเวที ฝนกระหน่ำอย่างแรง ต่อกันด้วยคำขอบคุณและก็ขออภัยจากลูกชายคนเล็กนะคะ หลังจากที่จบมินิคอนเสิร์ตที่วัดแม่ระกาค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณ มากนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่า พูดจาไม่เหมาะสมใดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมการแสดงทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้มามอบความสุขให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ มอบให้ด้วยใจทุกท่านครับดีใจมากๆเลยครับวันนี้ ครับผมวันนี้ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความสนุกในค่ำคืนนี้นะครับ โชว์บนเวทีนี้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม
ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ
ความมันก็ ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ นะครับแต่เพียงหน้าที่ของน้องเรียวในวันนี้จบลงแล้ว แล้วเจอกันในงานหน้านะครับผม
หากผิดพลาดประการใดป้าเล็กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ